โอ้ย พี่น้อง เสียดายเด้ คันบ่เฒ่าบ่บานก็บ่พ้อเนาะ มาพ้อกันตอนบานพุ้นนะ อากุย ดอกเห็ด แล้วบ่เหลือจูมไว้ให้บ่าวจักดอกเลย บ่าวโจมาพ้อ โอ้ย แต่ว่ายังจี่ป่นได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอิ้นสาวสกลก่อนครับ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัส ชาแนล มากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม มาก็เลาะป่าคือเก่าสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผม มื้อนี้ก็
มาในเช้าวันที่ 18 เนาะ 18 มิถุนา 67 เด้อจ้ะ
ครับผม พิกัดเฮาอำเภอศรีเมืองใหม่เนาะ
จ้า
จะได้ก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปแจ้งเตือนจากบ่าวโจนัสคลิปใหม่ๆ นำครับผม ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งในและต่างประเทศนำครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเนาะ ครับผม ไปครับ
เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะ
ครับผม
จ้า
ไปมันหมานนำกันเลยครับ
ไปจ้า เอ้า สาวสกลเห็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเขาจ้ะพี่น้อง
โอ้ สาวสกล บ่าวโจเขี่ยล้มครับ อันนู่นๆ นะแม่นอยู่บ่
สิแม่น
แม่นบ่ เปิดค่อยๆ เบิ่ง นั่นแม่นอีหลี บ่าวโจว่าอยู่ แม่นไหมนู่น
เพิ่นอยู่นำใต้ใบตอง เฮาก็สิแนมบ่ค่อยเห็นเนาะ
จ้ะ ฝนตกสิเพิ่นเนาะเมื่อคืน
แม่นจ้ะ
แต่บ้านบ่าวโจบ่ตกครับ แต่ว่าป่าเห็ดตก ไปครับ มันหมานนำกันเรื่อยๆ ครับ สาวสกล อันนี้แล้วครับ สองดอก ดอกน้อยๆ เนาะ
จ้ะ
คันบ่เห็นซะเพราะว่าเห็นเพิ่นบานเนาะ
ก็คือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาดอกใหญ่ มันยังบ่ออก
มันบ่ค่อยได้แดด ไปครับ เห็ดสบนกแขก สาวสกลอยากลองกินเบิ่งพุ่นน่ะ มันแม่นอยู่บ่ล่ะพี่น้อง คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อครับ <laughs> ส่วนบ่ทันได้แกงเมื่อนี้
เห็ดผึ้งหวาย
เห็ดผึ้งหวายน้อยบ่
จ้ะ
ไปครับ เห็ดรวมๆ เนาะ
จ้า
สาวสกล เห็ดหาดครับ เบิ่งตูม อุ้ย พี่น้อง
งามๆ เลยเนาะ
งามเลย อุ้ย งาม ขาพุ่น ไปครับ อุ้ยครับ มันซ่อนหลาย เห็ดหมู่ 100 ดอก บ่ได้เว้าแล้ว 100 ดอก เขาตัดไปเลยตัวนี่สาวสกล
บ่นะ กำลังกิน
นี่
แม่นบ่
เออ ฮอยเขาตัดไปแล้วครับ พี่น้อง พี่ครับ อือหือ
พี่จุ่มอยู่ทางใต้นี่งาม
เดี๋ยวเพิ่นตัดไป นี่ พี่ จุ่มนี่เพิ่นบ่ได้ตัดเอา เอาไปเอาแนวมาตัด <laughs> ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นเห็ดดอกใหญ่กันนะครับ แดงครับ
เบิ่งอัน
ถืกฝนหลาย
ได้เด้อจ้ะ แม่น
พอได้แกงอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็ดคือจังออกจังได๋เนาะ ออกบ่ทันคักเนาะ
แม่น
ไปครับ เอา พาสาวสกลเก็บมาจี่ป่นก่อนพี่น้องเอ้ย มันซ่อนหลายดอกเห็ด เอา อุ้ย ดอกเห็ด คันพ้อจุ่มๆ สิปานใดสาวสกลเอ้ย ถ้าเขาปั่นเจ้าหมดแล้วนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ทุลักทุเลในป่าหกหลาย
หกแฮงเนาะ
จ้ะ จีปนได้อยู่เด้อครับ
แม่นจ้ะ มันแข็งอยู่
เมื่อคืนครับ พ้อเมื่อวานพอดีเลยเนาะ ไปครับ มันมานำพาอีกเรื่อยๆ ครับ สาวสกล พ้อแต่ตอนบานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวเขาอุ้ย ตอนสอนครับ ไป ไปครับ